เอ่อ ไม่ได้จะพูดให้ใครที่แบบมีความคิดมีความจิ้นเสียใจนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเรื่องจริงๆเลยนะคะ ก็คือ เราไม่ได้ เราไม่ได้ เป็นคนขอ <laughs> พูดแรงไปป่ะคะ ถ้าพูดแรงไปขอโทษนะคะ แต่ว่าพูดกันตามตรงก็คือเราไม่ได้เป็นคนขอให้ใครมาชื่นชอบในคู่ของเราหรือว่า มาเห็นเราแล้วชอบมาจิ้นอะไร เราไม่ได้เป็นคนขอให้มาชอบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นแบบเรื่องการจิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นเรื่อง ความคิดเห็นส่วนบุคคลของทุกๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรในการที่ ที่คนจะมองแล้วก็แบบไอ้ที่คนจะมาคาดหวังอะไร เพราะก็ไม่ได้มีอะไรให้หวังอยู่แล้ว <laughs> พูดยังไงเดียวก็เราก็แค่เป็นธรรมชาติของเราไป มันไม่ได้แบบว่ามีที่มีสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องผิดหวังหรือไม่ผิดหวังหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้อึดอัดอะไรค่ะ ปกติดีแต่ว่า ก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันที่แบบว่าเวลาเห็น เรื่องเรื่องราวเหล่านี้ มันทำให้แบบคนทะเลาะกันอะไรเงี้ย ก็คิดว่าบางทีก็เออ เกินไปนิดนึงค่ะ หมายถึง คิดคิดเกินไปนิดนึงมันไม่ได้เกี่ยวกับแก้วนะคะ แต่แบบว่าตัวเขาอะค่ะ อืมรู้สึกบางทีเขาก็เดือดร้อนแทนเราเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ เอ๊ะก็ก็คิดกันเอง <laughs> ก็ไม่วันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ ไม่ไม่ได้อึดอัดอะไรกับเรื่องชิป เพราะว่าก็ทำตามปกติที่เราทำเนี่ยค่ะแบบใครจะมองแล้วชอบหรือไม่ชอบอะไรก็ แล้วแต่วิจารณญาณค่ะแบบไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเกี่ยวข้องอะไร